ครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้จังหวัดนะครับ เป็นการร่วมมือของสามฝ่ายนะครับ ก็คือทางจังหวัดเอง ทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ทางภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งประชาชนนะครับ หลายคนนะครับ แนะนำแล้วก็อยากให้ร่วมกันในการทำงานในสิ่งนี้ในแนวการทำงานในประชารัฐนะครับ แล้วก็เหตุผลที่สนับสนุนก็คือว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้ เอ่อ location เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ต้องเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยในจังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนที่สองก็คือ เอ่อทีมงานผู้กำกับนักแสดง หลายส่วนเลยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ในพื้นที่จังหวัดนครนายก เพราะนั้นจังหวัดได้เล็งเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดประโยชน์นะครับ คือส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยเองเนี่ย ได้ทำเรื่องราวดีๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ แล้วก็ผูกโยงในเรื่องต่างๆนะครับ เพราะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจังหวัดถึงสนับสนุนเรื่องดังกล่าวครับ ความน่าสนใจนะครับก็คือว่าคงมี สัก สามสี่ องค์ประกอบนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งเนี่ย เอ่อหนังเรื่องดังกล่าวเนี่ยได้ได้เรียนแล้วนะครับว่าใช้ พื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหมดใช้ฉากการแสดงทั้งหมดอยู่ในจังหวัดนครนายก เพราะนั้นเมื่อเมื่อใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นการนำเสนอในรูปแบบของการท่องเที่ยวด้วยที่แฝงอยู่ในเนื้อหนังนะครับ เพราะนั้นนี่เป็นสิ่งหนึ่งสองเนี่ย เอ่ออยากสนับสนุนเอ่อทีมงานคนไทยนะครับคือหนังไทยวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีทีมงานดีๆน่ารักน่ารักแล้วก็ทำงานด้วยเอ่อต้นทุนที่ไม่สูงนักแต่ได้งานที่ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่เงินทุนแต่อยู่ที่คุณภาพของงานนะครับซึ่งผมมีโอกาสได้ดู เนื้อหาดูตัวอย่างเนี่ยได้ เป็นหนังที่ดีหนังเรื่องหนึ่งเลยมีคุณภาพ
อย่างที่ท่านผู้ว่าพูดไปนะคะว่าเรื่องนี้มีทั้งพระเอกนางเอกที่มาช่วยกันเป็นทั้งนักท่องเที่ยวเป็นทั้งมัคคุเทศก์เพราะนั้นเนี่ยก็จะนำเสนอความเป็นนครนายกเนี่ยในแง่มุมต่างๆในแหล่งท่องเที่ยวที่นครนายกมีอยู่แล้วนอกจากนั้นก็ยังได้ศึกษาเรื่องของวิถีชีวิตของคนนครนายกซึ่งซึ่งจริงๆจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแต่แล้วแต่ว่าวิถีชีวิตของคนนครนายกเนี่ยยังเป็นวิถีชีวิตแบบคนชนบทไม่ได้เป็นแบบวิถีชีวิตแบบคนเมืองเพราะนั้นเนี่ยยังมีความอบอ้อมอารีมีน้ำจิตน้ำใจที่จะช่วยดูแลนักท่องเที่ยวในฐานะที่เป็นเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยเพราะนั้นเนี่ยนอกจากเรานำเสนอในเรื่องแหล่งแล้วเราก็ยังได้นำเสนอในเรื่องของวิถีชีวิตของความเป็นคนนครนายกในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกนะคะพี่ก็ดีใจนะที่ที่ทีมงานหรือว่าทีมผู้อำนวยการสร้างทีมผู้กำกับเนี่ยมองเห็นในแง่มุมของความสวยงามของจังหวัดนครนายกที่จะนำเสนอไปสู่สายตาของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนในจังหวัดนครนายกเองหรือคนกรุงเทพให้มองเห็นว่าในมุมที่เราชาวนครนายกเองเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับกับมุมนี้ไม่ได้มองเห็นความสวยงามแต่พอได้มองว่าพอผ่านเลนส์แล้วเนี่ยเรารู้สึกเออเรามองข้ามความสวยงามของจุดเหล่านี้ไปได้ยังไงแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนมีกล้องมือถือมีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเซลฟี่ในมุมที่ทางทีมงานผู้กำกับหรือว่าพระเอกนางเอกเนี่ยนำเสนอผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยก็จะเป็นประโยชน์ค่ะ
มีภาพยนตร์ดีๆ ฝีมือคนไทยมานำเสนอ กาลครั้งหนึ่งเมื่อพระจันทร์กลับหัว หนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้นำเสนอเรื่องราวของเด็กสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นที่จำเป็นต้องกลับเมืองไทย และได้พบกับหนุ่มนักวิชาการเกษตรชาวเมืองนครนายก ที่ตั้งใจทำงานทดแทนแผ่นดิน เรื่องราวโรแมนติกจึงเกิดขึ้น ว้าวหวานเวอร์อะภาพยนตร์ถ่ายทำที่นครนายกทั้งเรื่อง ฝีมือของผู้กำกับที่คร่ำหวอดในวงการอย่างสุรชัยเที่ยงธรรม ซึ่งเป็นคนนครนายกโดยแท้ ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงถ่ายทอดวิถีชีวิตและความสวยงามของเมืองนครนายกในมุมมองที่ทุกคนต้องประทับใจ โดยจะฉายรอบสื่อมวลชนที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา และฉายจริง สิบสาม มิถุนายนค่ะ
มันมีวิธีหนึ่งครับตามพระราชดำรัสของในหลวง
วศีลอยู่หรือเปล่า
เอ้าแววมีอะไรเหรอครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ขอส่งเพลงนี้ ให้เป็นความรักแทนใจ ฝากเป็นของขวัญชิ้น หากว่าเธอกำลังได้ยินเสียงของเพลงนี้อยู่ อยากให้เธอรู้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คนธรรมดาไม่พิเศษก็อยากจะร้องเพลงนี้ให้ สิ่งที่ยังเก็บไว้ข้างใน ไม่เคยได้พูดออกไปสักที ขอส่งเพลงนี้ ให้เป็นความรักแทนใจ ฝากเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ จากใครคนหนึ่งที่ยังคิดถึงเธอ ซึ่งอาจไม่ค่อยหวานลึกซึ้งและสวยงามสักเท่าไรแต่แต่งออกมาจากใจให้เธอ ว่ามีคนคอยเพลอถึงเธอ เธอรู้ไหม หากได้ฟังจบแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอจะคิดอย่างไร เธออาจไม่สนใจในบทเพลงเพลงนี้ หากวันใดที่เธอมีทุกข์รู้สึกว่าร้อนใจไม่ค่อยดี แต่อย่างน้อยก็ยังมีเพลงนี้ที่อยู่เป็นเพื่อนเธอ ขอส่งเพลงนี้ ให้เป็นความรักแทนใจ ฝากเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ จากใครคนหนึ่งที่ยังคิดถึงเธอ ซึ่งอาจไม่ค่อยหวานลึกซึ้งและสวยงามสักเท่าไรแต่แต่งออกมาจากใจให้เธอ ว่ามีคนคอยเพ ลอถึงเธอ เธอรู้ไหม ขอส่งเพลงนี้ ให้เป็นความรักแทนใจ ฝากเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ จากใครคนหนึ่งที่ยังคิดถึงเธอ ซึ่งอาจไม่ค่อยหวานลึกซึ้งและสวยงามสักเท่าไรแต่แต่งออกมาจากใจให้เธอ ว่ามีคนคอยเพลอถึงเธอ เธอรู้ไหม ว่ามีคนคอยเพลอถึงเธอ เธอรู้ไหม